สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมเจอลูกค้าหนึ่งคนแล้วนะฮะ ลูกค้าน่าจะเดินทางไกลนะครับ เพราะว่าเขาเข้ามาเช็ค เดี๋ยวเราไปสอบถามลูกค้ากัน ว่าวันนี้เขาเข้ามาทำอะไร และเขากำลังจะไปไหนนะครับผม สวัสดีครับลูกค้า สวัสดีครับเอ่อลูกค้าวันนี้เอารถเข้ามาทำอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับผม ผมมาเช็ค service ครั้งใหญ่ครับเพราะว่าจะเดินทางไกลครับผม
โอ้ยแล้วเดินทางไปไหนครับเนี่ย
ไปภูทับเบิกครับ
ไปภูทับเบิกโหแสดงว่านี่วิ่งไปเป็นเป็นขับเลยใช่ไหมครับ เป็นกลุ่มเลยใช่ไหมฮะวันนี้ก็เช็คชุดใหญ่เลยนะฮะ เมื่อกี้ไปสอบถามช่างมาแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองหัวเทียนน้ำยาหล่อเย็นโหชุดใหญ่เลยนะครับ เพื่อการเดินทางไกลนะครับ อันนี้ลูกค้าเนี่ยพักอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่พัทยาครับ
อยู่พัทยาแต่มาเปลี่ยนที่บอวินทำไมถึงเลือกมาเปลี่ยนที่ศูนย์ที่เนี่ยครับ
อ๋อก็ตอนแรกเปลี่ยนที่นู่นแล้วแบบเขาเหมือนบริการให้ไม่ครบเครื่องครับแล้วพอดีมาที่นี่แล้วคุยแบบเขาก็เปลี่ยนให้ทุกอย่างครับแล้วก็พนักงานก็คุยเป็นกันเองมากเลยครับแล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ไว้วางใจเราและเข้ามาเปลี่ยนเช็คระยะกับเราทุกรอบเลยนะครับ ยังไงขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้คุยกับลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้ามีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนชุดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถามช่างกันว่าวันนี้นะครับ ช่างได้เช็คอะไรบ้างและได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผม ช่างครับสำหรับรถตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าจะเดินทางไกลนะครับ ตัวนี้ช่างได้เอ่อเช็คและเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นไหนบ้างครับผม
ก็มีอันดับแรกก็มีน้ำมันเครื่องนะครับผมแล้วก็จะมีไส้กรองอากาศ แล้วก็จะมีหัวเทียน แล้วก็จะมีน้ำยาหล่อเย็นด้วยเพราะรถลูกค้าสามหมื่นโลแล้วครับผมแล้วก็จะเช็คทั่วไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวแจ้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคครับ ก็คือเวลาเราจะเปลี่ยนอะไรนะครับ เราจะมีการแจ้งลูกค้าทุกครั้งนะครับ แล้วก็มีการแจ้งราคาให้ลูกค้าทราบนะครับ ว่าตัวไหนมีราคาแคมเปญไหมหรือราคาที่เราขายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งราคาที่เราขายอยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าราคาไม่แพงนะครับ ลูกค้าสามารถแตะต้องได้แน่นอนนะครับผม ยังไงก็ฝากเพจ Guru มอไซค์ออนไลน์ by เอเชียของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากศูนย์บริการนะครับบอวินนะครับ ชื่อศูนย์บริการเอเชียซิตี้มอเตอร์นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะมาเช็คระยะก็เข้ามาได้นะครับผม เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ เพราะว่าดูแลลูกค้าอย่างทั่วถึงอยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ